สวัสดีครับขอต้อนรับไปช่อง Bordinmee เรื่องเล่านะครับผมกลับมาเจอเช่นเคยข่าวสารเชลซีและข่าวการฟุตบอลแบบนี้นะครับวันนี้ข่าวไม่เยอะมากนะแต่มีเรื่องน่าดีใจนะครับผมเอสเตบาบิเลียนทำสถิติให้กับทีมชาตินะแล้วก็เชลซีอาจจะกลับไปดึงไมค์เมยองอีกครั้งหนึ่งในตลาดหน้าหนาวนะครับผมและในระหว่างนี้เชลซีพร้อมให้โอกาสมาร์คกิวเต็มที่เลยนะอ้าวเนื้อหาจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปเริ่มฟังกันเลยแล้วกันนะครับผมไปเริ่มกันที่ คนนี้ก่อนแล้วกันนะครับผมกับเอสเตบาบิเลียนนะเมื่อวานเนี่ยนักเตะเชลซีก็ได้ลงกันหมดเลยนะครับผมทั้งอังเดรซานโตสนะครับผมชูอัลเปโดนะรวมถึงเอสเตบามิเลียนและเมื่อวานเอสเตบามิเลียนทำประตูแรกของตัวเองในทีมชาติได้สำเร็จด้วยนะครับผมแล้วก็เมื่อวานเนี่ยฝั่งของบราซิลก็ชนะชิลีไปนะครับผมเอาสถิติมาเล่าให้ฟังก่อนแล้วกันนะเมื่อวานเนี่ย เอสเตบามิเลียนเนี่ยลงเล่นไปทั้งหมด หกสิบหก นาทีนะครับผมสัมผัสบอลไปทั้งหมด สามสิบสี่ ครั้งผ่านบอลสำเร็จ สิบเก้า จาก ยี่สิบสาม ครั้งผ่านบอลถึงพื้นที่สุดท้ายเนี่ยได้ สาม ครั้งผ่านบอลยาวสำเร็จ หนึ่ง ครั้งเลี้ยงผ่านสำเร็จ หนึ่ง จาก สอง ครั้งแย่งบอลกลับมาครองได้ สาม ครั้งโดนบอลพื้นสำเร็จ สาม จาก ห้า ครั้งเรียกฟาวล์หนึ่งครั้งยิงตรงกรอบ หนึ่ง ครั้งทำได้ หนึ่ง ประตูฟาดแม่งเข้าไปเลยเออแล้วเมื่อวานเนี่ยก็คว้า Man of the Match ด้วยนะครับผมชื่นมื่นมากๆชื่นมื่นมากๆและทีนี้เนี่ย เมื่อวานเนี่ยหลังจากที่เอสเตบาเนี่ยยิงประตูให้กับทีมชาติบราซิลไปเนี่ยก็ทำสถิตินะครับผมเป็นผู้เล่นอายุน้อยอันดับสองนะตลอดกาลนะครับผมที่ยิงให้กับทีมชาติบราซิลได้นะครับผมคนแรกก็คือแน่นอนตำนานนะครับผมอย่างเปเล่นะแล้วก็ฝั่งของโรนัลดินโญ่แล้วก็กาเบรียลเฮซุสอยู่อันดับที่สี่อยู่อันดับที่ห้าด้วยเหมือนกันนะทีนี้ พอไปนั่งแกะดู เฮ้ยมันมันมันเด็กที่สุดขนาดนั้นเลยหรือเปล่าจริงๆเนี่ยถ้าสมมุติว่าเอาเอาคนที่ ติดทีมชาติและไม่ได้นับแมตช์อย่างเป็นทางการเนี่ยมันมีอีกเพียบเลยนะครับผมอันนี้นะข้อมูลจากสควอตก้านะก็ถ้าเป็นแบบใครที่แบบนับในแบบพวกนัดกระชับมิตรอะไรอย่างเงี้ยฝั่งของเอเซบาเนี่ยจะเป็นผู้เล่นอันดับแปดนะครับผมแต่ถ้าสมมุติว่านับเกมอย่างเป็นทางการเอเซบาจะอยู่อันดับที่สองนะอ่ะเผื่อใครแบบข้อมูลแบบได้ข้อมูลมาไม่เหมือนกันแยกมาให้แล้วนะครับผมถ้านับแบบ official นะเกมที่แบบมีผลเขาเรียกนะเป็นอย่างเป็นทางการเอเซบาเนี่ยจะยิงอายุน้อยสุดอันดับสองแต่ถ้ารวมทุกอย่างรวมทุกรายการเลยนะเอเซบาจะอยู่อันดับที่แปดนู่นเลยนะครับผมอ่ะก็ เพชรเม็ดงามเพชรเม็ดงามนะครับผมอ่ะก็ดีใจกับน้องด้วยนะได้น้องมาแล้วก็อย่างที่บอกอ่ะแทบไม่ต้องปรับตัวเลยทำผลงานได้ดีมากๆนะครับผมอ่ะก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันนะว่าในฤดูกาลนี้นะครับผมฤดูกาลแรกของเขากับเชลซีเนี่ยผลงานของเอสเตบาจะโดดเด่นแค่ไหนเอาใจช่วยน้องไปด้วยกันนะครับ โอเคอ่ะทีนี้เนี่ยต่อไปนะครับผมยังอยู่กับดาวรุ่งเหมือนกันนะแต่เป็นการพูดถึงคนนี้นะครับผมกับมาร์คกิลนะอันนี้รายงานจากไซมอนจอห์นสันของ Athletic ยู เค นะครับผมมีการบอกว่าหลังจากที่เรียกมาร์คกิลกลับมาเนี่ยอนาคตของมาร์คกิลจะเป็นยังไงนะครับผมไซมอนจอห์นสันเนี่ยบอกว่า มาร์กิลเนี่ยไม่ใช่แค่ผู้เล่นที่ทำให้นิโคลัสแจ็กสันเนี่ยย้ายไปที่บาเยิร์นนะเขาเนี่ยเป็นตัวเลือกหลักของเชลซีหลังจากที่เลียมดีแลปเนี่ยมีอาการบาดเจ็บมาร์กิลเนี่ยสร้างความประทับใจในฤดูกาลแรกนะหลังจากย้ายมาจากบาร์ซ่าทำไปทั้งหมดหกประตูในคอนเฟอเรนซ์ลีกและได้รับความไว้วางใจนะครับผมจากกุนซืออย่างเอนโซมาเลสกาด้วยเหมือนกันนะทีนี้เพราะความตั้งใจและแรงกดดันคู่กันในการแข่งขันและการเล่นเนี่ยกิลนะครับผมเคยบาดเจ็บกล้ามเนื้อขาหนีบนะทำให้พลาดส่วนที่เหลือของฤดูกาลที่แล้วไปและยังได้รับการสนับสนุนให้พัฒนาต่อไปนะทั้งยังมีโอกาสลงเล่นให้กับทีมชาติสเปนชุด ยู ยี่สิบเอ็ด และอาจจะติดทีมชาติชุดใหญ่ในอนาคตการกลับมาครั้งนี้กิลเนี่ยพร้อมจะช่วยทีมเต็มที่นะและจะเป็นตัวเลือกสำคัญของเชลซีด้วยเหมือนกัน ก็ดูทรงก็น่าจะเป็นอย่างนั้นอ่ะเคยเล่าให้ฟังไปแล้วนะพอเชลซีไม่ได้เข้าไปหาคอนราดฮาร์เดอร์จริงๆอะไรประมาณนี้ก็คือเหมือนคิดไปแล้วแหละว่าคงจะให้โอกาสมาร์กิลด้วยแล้วก็อย่างที่บอกไปเล็งมันเอมานูเอลเอเมกาไว้ด้วยเหมือนกันนะครับผมนะเพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันนะโอกาสมาถึงแล้วนะครับผมที่จะนั้นได้ลงเล่นเต็มเม็ดเต็มหน่วยมากขึ้นนะอ่ะก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันว่าจะทำผลงานได้ดีแค่ไหนสำหรับมาร์กิลอ่ะเขาเรียกนะนักเตะดาวรุ่งกองหน้าของเราคนนี้นะครับ โอเคเอาส่วนข่าวต่อไปนะครับผมจากเรื่องดาวรุ่งผ่านไปนี้ไปตัวเก๋าประสบการณ์กันมั่งอย่างไมค์เมยองนะครับผมอันนี้เนี่ยรายงานจากดานิเล่ลองโก้นะครับผมของคาโชแมคคาโต้นะมีการบอกว่าเชลซีอาจจะกลับไปหาไมค์เมยองอีกครั้งหนึ่งก็เป็นไปได้นะครับผมรายงานจากคาโชแมคคาโต้เนี่ยบอกว่าไมค์เมยองเนี่ยผ่านห้าปีสุดเข้มข้นมากับมิลานเลยนะคว้าแชมป์สกูเลโต้ได้นะครับผมแล้วก็คว้าแชมป์ซูเปอร์โคปาอิตาเลียนะครับผมเหนืออินเตอร์ไปนะแล้วเมยองเนี่ยยืนหยัดเป็นมือหนึ่งครับผมให้กับที่ให้กับทีมชาติฝรั่งเศสนะครับผมแล้วก็สถาปนาตัวเองเนี่ยมาเป็นผู้รักษาประตูระดับโลกนะนะด้วยวินัยการทำงานบุคลิกที่โดดเด่นนะครับผมเขามอบทุกอย่างให้มิลานทั้งในและนอกสนามและได้รับสิ่งตอบแทนกลับมาอย่างจากวัฏจักรของเขาเนี่ยที่มิลานคาดว่าจะจบลงในกรกฎานี้โดยโอกาสนะครับผมต่อสัญญาเนี่ยต่ำมากๆนะมิลานเนี่ยมั่นใจว่าเขาเนี่ยจะทุ่มเทจนถึงวันสุดท้ายในฐานะกัปตันทีมและจะเคารพการตัดสินใจอนาคตของเขาหลังจากนี้ สำหรับอนาคตของเมยองเนี่ยมีโอกาสจะย้ายไปที่พรีเมียร์ลีกนะโดยเชลซีเนี่ยยังคงสนใจนะและอาจจะทำข้อตกลงล่วงหน้าตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์เพื่อจะย้ายมาแบบฟรีเอเย่นเขาเนี่ยต้องการความท้าทายใหม่ในยุโรปแล้วด้วยเหมือนกัน ก็ถ้าเป็นอย่างนั้นจริงๆมิลานก็ต้องหาหาโกใหม่เผื่อไว้เลยอะถ้าเป็นอย่างนั้นนะครับผมแต่ถ้าสมมติไม่อย่างนั้นจริงๆเนี่ย เชลซีต้องดูก่อนแหละว่าจะกลับไปหรือเปล่าถ้าสมมติเออมีโอกาสแล้วจะได้เซ็นแบบเซ็นฟรีจริงๆอ่ะโอ้โหมันจะไม่ใช่แค่เชลซีป่ะวะอ่ะเพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวรอดูต่อไปแล้วกันนะครับผมว่าในตลาดหน้าหนาวเนี่ยเชลซีจะเข้าหาไมค์เมยองจริงแท้แค่ไหนเดี๋ยวรอติดตามกันต่อไปนะครับ โอเคเอาก่อนจะไปที่สามข่าวสุดท้ายนะครับผมใครที่ไปตอนนี้นะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้กับช่อง bordinmee เรื่องเล่าด้วยนะครับฝากไปด้วยนะโอเคจากเมื่อวานเนี่ยที่เล่าให้ฟังไปจากฟุตบอลอินไซเดอร์ใช่ไหมว่าเชลซีเนี่ยอาจจะยกเลิกสัญญานะครับผมกับลาฮิมเซอร์ลิงก็เป็นไปได้นะเลยบอกว่าตีเป็นลือไปก่อนนะครับผมแต่มีรายงานนะจากซามี่ม็อกเบลนะครับผมแล้วก็นิซ่าคิเซล่าของ บี บี ซี นะรวมถึงเบนเจคอบผู้ในกิมมี่สปอร์ตด้วยนะครับผมอ้าวรายงานจาก บี บี ซี เนี่ยบอกว่า เพียง สี่ ปีที่ผ่านมาเนี่ยราฮีมสเตอร์ลิงถูกมองว่าเป็นผู้เล่นที่ดีที่สุดของอังกฤษนะในการผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศฟุตบอลยูโร สองพันยี่สิบ นะแต่ฤดูกาลถัดมาเนี่ยเขาถูกส่งไปมานั่งสำรองมากขึ้นที่แมนเชสเตอร์ซิตี้แม้ว่าจะมีการคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกทั้งหมด สี่ สมัยนะครับผมแต่เขาเนี่ยก็ถูกขายให้กับเชลซีซึ่งเป็นการเซ็นสัญญาครั้งแรกเลยนะ big name นะครับผมตั้งแต่สโมสรแบบเปลี่ยนเปลี่ยนเขาเลยนะเปลี่ยนเจ้าของใหม่นะครับผมเป็นกลุ่มทุนแบบเคียร์เลแคปิตอลแล้วก็ todd boehly นะครับผมโดยนักเตะนะครับผมถูกซื้อมาเนี่ยด้วยราคานะครับผมประมาณ สามสิบ ล้านปอนด์นะแล้วก็ได้สัญญาทั้งหมด ห้า ปี แล้วก็ได้เงินเนี่ยค่าเหนื่อยอยู่ที่สัปดาห์ละ สามแสนสองหมื่นห้าพัน ปอนด์นะครับผมในปี สองพันยี่สิบสอง พร้อมกันเนี่ยสเตอร์ลิงก็เทครัวมาเลยนะครับย้ายครอบครัวมาที่ลอนดอนนะแล้วการย้ายด้วยค่าตัวประมาณ ห้าสิบ ล้านปอนด์เนี่ยเป็นสัญลักษณ์นะครับของความตั้งใจของ todd boehly แล้วก็กลุ่มทุนเคเลแคปิตอลนะแต่ปัญหาก็คือคนที่ผลักดันดีลใหญ่เนี่ยไม่ใช่อยู่ในสโมสรอีกต่อไปนะโค้ชหลายคนเนี่ยถูกเปลี่ยนไปในช่วง สอง ฤดูกาลแรกของพวกเขาจนเอนโซมาเลสกาเนี่ยเข้ามาแล้วตัดสินใจว่าจะไม่มีสเตอร์ลิงอยู่ในแผนการทำทีมจนถูกปล่อยให้อาร์เซนอลเนี่ยยืมตัวไป เขาบอกว่าจนถึงตอนนี้เนี่ยถ้าเชลซีและสเตอร์ลิงเนี่ยไม่อาจตกลงเรื่องของเงินชดเชย สามสิบ ล้านปอนด์นะครับผมคาดว่าเขาเนี่ยอาจจะได้กลับมาเล่นชุดใหญ่นะในเดือนอีกประมาณช่วงเดือนมกรานะครับผมแต่โอกาสเนี่ยน้อยมากๆปัจจุบันเนี่ยเขาเล่นอยู่ในทีมแบบ bomb squad นะหรือทีมแยกของเชลซีนะครับผมร่วมกันกับอักเซลดิซาซี่แล้วก็ดาวิดดาโตโฟฟาน่านะครับผมใช้ชีวิตเนี่ยห่างจากสิ่งอำนวยความสะดวกของทีมชุดใหญ่นะทำให้รู้สึกว่าแบบโดดเดี่ยวและไม่สะดวกสบายซะเลยการเงินเนี่ยเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้สเตอร์ลิงเนี่ยยังไม่ได้ย้ายนะสโมสรอย่างเชลซีพยายามจะหาโอกาสให้เขานะย้ายไปที่บาเยิร์นไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นรวมถึงยูเวนตุสก็เสนอให้เขานะครับผมแต่สเตอร์ลิงเนี่ยให้ความสำคัญกับครอบครัวที่อยู่ลอนดอนมากกว่านะทางสโมสรก็เข้าใจนะและก็เคารพการตัดสินใจของนักเตะเนี่ยแหละเพราะเขาเนี่ยปฏิเสธข้อเสนอที่ร่ำรวยจากแบบข้อเสนอจากซาอุมาด้วยในปีที่ผ่านมานะแม้ว่าช่วงยืมตัวอาร์เซนอลเนี่ยจะแบบเร่งรีบนะแต่เขาเนี่ยยังรักษาความเป็นมืออาชีพแล้วก็เข้ารับงานการฝึกซ้อมต่อไปนะสรุปนะครับผมตอนนี้ก็คือ ไม่มีใครได้ประโยชน์อะไรเลยนะกับการที่สเตอร์ลิงเนี่ยก็ยังดื้ออยู่ยังอยากเล่นในลอนดอนอยู่ต่อไปด้วยเหมือนกันนะครับผมรายงานจากเบนเจคอบเนี่ยบอกว่าราฮีมสเตอร์ลิงเนี่ยจนถึงตอนนี้นะครับผมอาจจะรอไปจนถึงหน้าหนาวเพื่อหาสโมสรใหม่นะหลังจากไม่สามารถย้ายทีมได้นะครับผมในช่วงซัมเมอร์นี้เขาเนี่ยไม่สนใจทีมในตุรกีหรือซาอุนะและข่าวกับเบซิกตัสเนี่ยก็ไม่เป็นความจริงนะสเตอร์ลิงยังมีสัญญาเหลืออีกสองปีและการยกเลิกสัญญาโดยตรงนะครับผมร่วมกันเนี่ยมีความเป็นไปได้น้อยมากๆทางเลือกที่ชัดเจนที่สุดของเขาเนี่ยคือฟูลแลมนะแต่สโมสรเนี่ยดึงปีกใหม่เข้ามาทีมเนี่ยทำให้ดีลนี้มันล่มไปขณะเดียวกันคริสตัลพาเลซและเวสต์แฮมเนี่ยก็สนใจนะแต่ไม่ได้ยื่นเข้ามาอย่างจริงจังเขาจะฝึกซ้อมต่อไปและก็รอจนถึงหน้าหนาวเพื่อจะย้ายทีมนะปัจจุบันเนี่ยตอนนี้อย่างที่บอกซ้อมแยกร่วมกันกับอักเซลดิซาซี่แล้วก็ดาโตโฟฟาน่านะที่ยังไม่ได้อยู่ในแผนของเอนโซมาเลสกาด้วยเหมือนกัน ก็คงไม่น่าจะยกเลิกหรอกมั้ง ถูกป่ะ นักเตะก็อ้าวก็กูไม่อยากอ่ะก็แล้วเชลซีก็พยายามจะใจกว้างแล้วก็เคารพการตัดสินใจเนาะเพราะว่าก็เป็นคนเซ็นเข้ามาเองสุดท้ายปล่อยออกไปได้ยากก็ เป็นสิ่งที่เป็นเป็นเขาเรียกอะไรนะเป็นผลจากการกระทำในเมื่อ สองสาม ปีที่แล้วเนาะอ่ะเพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันเดี๋ยวรอดูแล้วกันนะครับผมว่าสุดท้ายเนี่ยอนาคตของราฮิมเซอร์ลิงจะเป็นยังไงนะแต่ถ้าถามว่านักเตะผิดไหมก็ไม่ผิดแต่มันก็ แสบๆคันๆเหมือนกันนะเออบางคนอาจจะมองว่าไม่มีสปิริตก็ได้แต่บางคนก็จะมองว่าเอาก็เขาอยู่ในสัญญาอยู่แล้วอ่ะหาทีมให้เขาไม่ได้เขาก็ไม่เดือดร้อนเขาก็มีครอบครัวต้องเลี้ยงดูอะไรแบบนี้อยู่ที่ว่าจะมองมุมไหนละกันนะครับผมก็ขอให้จบสวยที่สุดละกันสำหรับเชลซีแล้วก็ราฮิมเซอร์ลิงนะครับ โอเคส่วนข่าวต่อไปนะครับผมอันนี้มีรายงานนะครับผมจากเบนซิกตัสนะแต่เป็นเกี่ยวกับอักเซลดิซาซี่นะครับผมรายงานนะจากเอมเร่ซาลิกูนะครับผมโดยเทอร์กิสฟุตบอลนะมีการบอกว่ามีรายงานว่าเบซิกตัสเนี่ยกำลังเดินหน้าในการคว้าตัวนะครับผมอักเซลดิซาซี่กองหลังของเชลซีสโมสรจากตุรกีนะครับผมกำลังใช้โอกาสจากโควต้าผู้เล่นต่างชาติที่ได้เพิ่งเพิ่มมานะครับผมและหวังว่าจะดึงปราการหลังประสบการณ์สูงไปร่วมทีมให้ทันก่อนตลาดนักเตะจะปิดตัวลงนะครับผมก็ถ้าผมจำไม่ผิดก็น่าจะปิดประมาณสิบกว่า สิบสอง สิบสามอะไรประมาณนี้มั้งเออถ้าจำไม่ผิดนะครับผมยังมีเวลายังมีเวลานะถ้าสมมติว่าเชลซีแล้วก็ตุรกีนะครับผมอย่างเบซิกตัสเนี่ยคุยกันได้นะก็อาจจะทำให้ย้ายไปเล่นในตุรกีก็เป็นไปได้ด้วยเหมือนกันเพราะฉะนั้นรอดูต่อไปแล้วกันว่าอนาคตของอักเซลดิซาซี่จะไปอยู่ที่ทีมไหนรอติดตามกันนะครับ โอเคไปทิ้งท้ายข่าวสุดท้ายกับป่าแลมหน่อยแล้วกันนะครับผมหลังจากที่ซีซั่นที่แล้วเนี่ยพาทีมจบอันดับห้านะแล้วก็เสียดายนะครับผมแพ้กับซันเดอร์แลนด์ไปแล้วก็ไม่ผ่านเข้ารอบเพย์ออฟมาเล่นในพรีเมียร์ลีกนะครับผมก็สุดท้ายก็กลับไปเล่นในแชมเปี้ยนชิพใหม่นะแล้วตอนนี้นะครับผมมีข่าวลือนะว่าอาจจะถูกเวสต์แฮมดึงไปเป็นกุนซือก็เป็นไปได้นะรายงานนะครับผมจากเวนเวซี่นะครับผมจากฟุตบอลอินไซเดอร์นะตีหูฟังหูไว้หูไปก่อนแล้วกันมีการบอกว่า เวสต์แฮมเนี่ยกำลังพิจารณาแฟรงค์แลมพาร์ดเข้ามาแทนที่ของแกรมพอตเตอร์นะหลังจากเริ่มต้นฤดูกาลไม่ดีแม้ว่าชัยชนะเหนือฟอเรสต์ สามศูนย์ เนี่ยจะช่วยลดความกดดันไปได้บ้างแต่แลมพาร์ดนะครับผมที่สร้างผลงานที่ดีกับโคเวนทรีนะจบอันดับที่ห้าของฤดูกาลที่ผ่านมาทำให้เขาเนี่ยกลายเป็นตัวเต็งสำหรับตำแหน่งกุนซือในพรีเมียร์ลีกอีกครั้งหนึ่งขณะเดียวกันโชเซ่มูรินโญ่ก็มีข่าวเชื่อมโยงนะครับผมส่วนลูคัสปาเกต้านะก็ตัดสินใจอยู่กับเวสต์แฮมต่อไปแม้ว่าจะมีความสนใจจากสโมสรอื่นก็ตามนะ เอาจริงๆป่ะถ้าถามผมผมคิดว่า ในมุมนะในมุมกับคนที่ เห็นแล้วแหละว่าแลมพาร์ดมีช่วงที่ดีแล้วก็ช่วงที่ไม่ดีนะช่วงที่คุมเอเวอร์ตันก็ผีเข้าผีออกนิดหน่อยก็โหแล้วกลับมาเชลซีรอบสองนี่ไม่ได้เลยอ่ะเพราะฉะนั้น ถ้าสมมุติว่าอยู่โคเวนทรีแล้วมันทำผลงานได้ดีแล้วมันลองสังเกตลองไปดูได้เลยลองไปดูในแบบในโซเชียลของโคเวนทรีหรือของแฟรงค์แลมพาร์ดอะไรประมาณนี้มันเวลาเขาชนะเดี๋ยวนี้เขาจะมีท่านะเวลาเขาชนะเขาจะแบบเออเออเออเหมือนแบบดันดันแบบชกชกชกอะไรขึ้นมาคล้ายๆกับมันจะคล้ายๆกับเอ่อเยอร์เกนคล็อปนะแต่เยอร์เกนคล็อปจะเป็นพุบพุบพุบมาใช่ป่ะแต่ของแลมพาร์ดจะเป็นแบบชกชกชกอย่างเงี้ยเออเหมือนแบบแฟนบอลก็รักนักบอลก็รักนะครับผมแล้วถ้าสมมุติมันทำแล้ว มันจะเป็นผลงานที่ดีกว่าแหละถ้าสุดท้ายเนี่ยพาทีมขึ้นชั้นมาได้ถูกป่ะแต่ตอนนี้เนี่ยถ้าจะกลับไปเวสต์แฮมเลยเราไม่รู้เนาะว่าว่ามันจะติดอะไรหรือเปล่าขนาดแกรมพอตเตอร์อย่างเงี้ยตอนแรกลุ่งๆอยู่กับไบรตันดึงมาเชลซีก็เป๋แล้วก็มาเวสต์แฮมรอบนี้ก็ดูเป๋ๆอยู่เหมือนกันนะครับผมอ่ะเพราะฉะนั้นก็ จากจากแฟนๆแล้วก็คนที่รักแลมพาร์ดอ่ะอยากให้แลมพาร์ดรอไปก่อนแล้วกันแล้วถ้าสมมติพาโคเวนทรีขึ้นมาได้อย่างเงี้ยถึงตอนนั้นค่อยไปเลือกงานอีกทีเหมือนที่เอนโซมาเรสกาทำเนี่ยพาเวสเอ้ยพาเลสเตอร์ขึ้นมาได้ใช่ป่ะสุดท้ายมารับงานเชลซีแล้วก็มันเหมือนแบบความมั่นใจมันมาเนาะอ่ะเพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวรอดูต่อไปแล้วกันว่าข่าวนี้จะจริงแท้แค่ไหนกับเวสต์แฮมแล้วก็แฟรงค์แลมพาร์ดนะครับ อ่ะโอเคแล้วนั่นนะก็เป็นทั้งหมดของบดินมีเรื่องเล่าในวันนี้นะครับผมมาคิดเห็นข่าววันนี้นะเชลซีมีลุ้นฟรีเมยองนะลุ้นเซ็นฟรีเมยองนะครับผมอ่ะเดี๋ยวรอดูแล้วกันว่าในตลาดมกราจะเข้าไปหาหรือเปล่านะส่วนเอสเบลดีใจกับน้องด้วยนะครับผมทำสถิติในนามทีมชาติได้โดดเด่นมากๆเลยนะแล้วก็คิดว่าอย่างสุดท้ายนะครับผมสุดท้ายเนี่ยมาร์คกิวจะได้โอกาสมากน้อยแค่ไหนกับเชลซีในซีซั่นนี้นะครับผมคิดไงคลิปวันนี้ที่คอมเมนต์ไม่ได้เหมือนเดิมหลักคอมเมนต์และตอบคอมเมนต์ทุกคนอยู่เหมือนเดิมนะครับก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้กับช่องบดินมีเรื่องเล่าด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนขอบคุณที่ติดตามนะครับสวัสดีครับ